รู้สึกไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกว่าร่างกายรู้สึกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือรู้สึกว่า เมื่อก่อนตอนที่กินแล้วจะรู้สึกว่าแบบหิวน้ำแบบถี่ๆแล้วก็แบบฉี่บ่อยมากแล้วก็แบบรู้สึกว่าสุขภาพก็แบบเหนื่อยง่ายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วสรุปเลิกเหล้าได้ไหมครับผม
เลิกได้ค่ะ
แล้วตอนที่กินเหล้ากับหลังเลิกเหล้าแบบมีความรู้สึกต่างกันยังไงบ้างครับผม
แตกต่างกันมากเลยค่ะ ตอนที่กินเหล้าเราจะรู้สึกที่รู้สึกเรารู้สึกแบบว่า เหนื่อยง่ายฉี่บ่อยแล้วรู้สึกว่าแบบผิวแบบจุกจิกแต่พอหลังเลิกแล้วรู้สึกว่าสุขภาพเราอะดีขึ้นรู้สึกแบบ รู้สึกว่าเรา รู้สึกว่าปัสสาวะเราอะแบบเป็นสิ่งที่ดีขึ้นแล้วก็แบบเรามีการกินอาหารที่แบบได้รสชาติที่มันมีได้รสชาติที่ได้มากขึ้นเพราะว่าตอนกินเหล้าอะเหมือนกับว่าเราจะแบบ ลิ้มรสชาติไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่
ครับผม แล้วกิจกรรมที่ทำแบบตอนไม่ได้กินเหล้าเนี่ยครับทำอะไรครับผม
ก็มีไปเต้นไปร้องเพลงแบบไปทำการบ้านกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปนัดไปบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับขอบคุณครับ